สวัสดีครับ วันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบ เพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปสำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่ 60 ข้อที่ 60 โจทย์ถามว่าการประชุมสภาเมืองพัทยาต้องกระทำโดยเปิดเผยตามลักษณะที่ ได้กำหนดไว้ ใน ข้อบังคับการประชุมสภาเมืองพัทยาแต่ถ้านายกเมืองพัทยาหรือสมาชิกจำนวนเท่าใดของจำนวนสมาชิก เท่าที่มีอยู่ร้องขอให้ ประชุมลับก็ให้ประชุมลับนะครับ ช้อยมีดังนี้กไก่กึ่งหนึ่ง ขอไข่ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งขอควายไม่น้อยกว่า1ใน3งองูไม่น้อยกว่า1ใน4จอจานไม่น้อยกว่า2ใน3ข้อนี้ตอบข้อไหนครับข้อนี้ตอบข้ององูนั่นเองไม่น้อยกว่า1ใน4นะครับก็คือการประชุมสภาเมืองพัทยาต้องกระทำโดยเปิดเผยตามลักษณะที่ได้กำหนดไว้ในข้อบังคับการประชุมสภาเมืองพัทยาแต่ถ้านายกเมืองพัทยาหรือสมาชิกจำนวนไม่น้อยกว่า1ใน4ของจำนวนสมาชิก เท่าที่มีอยู่ร้องขอให้ ประชุมลับก็ให้ประชุมลับนั่นเองนะครับข้ององูจึงกล่าวถูกต้อง อธิบายขยายความเพิ่มเติมนะครับตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยาพ.2542 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่3พ.2562 ในมาตรา 35 นั่นเองบัญญัติว่าการประชุมสภาเมืองพัทยาต้องกระทำโดยเปิดเผยตามลักษณะที่ได้กำหนดไว้ในข้อบังคับการประชุมสภาเมืองพัทยาแต่ถ้านายกเมืองพัทยาหรือสมาชิกจำนวนไม่น้อยกว่า1ใน4นะครับของจำนวนสมาชิก เท่าที่มีอยู่ร้องขอ ให้ ประชุมลับก็ให้ประชุมลับนั่นเองอยู่ในมาตรา 35 นะครับ ไม่น้อยกว่า1ใน4จำตัวเลขดีนะครับ1ใน4นะครับ ของจำนวนสมาชิก เท่าที่มี อยู่ ร้องขอให้ประชุมลับนะครับ ท่านก็ไปทำความใจในมาตรา 35 สำหรับข้อที่ 60 จึงตอบข้ององูนั่นเองท่านสามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปได้3ช่องทางช่องทางที่1ครับช่องทาง เฟซบุ๊ก ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ช่องทางที่2นะครับช่องทาง ยูทูบ นะครับชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ ช่องทางที่3นะครับช่องทาง ติ๊กต๊อก นะครับชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์หรือภาษาอังกฤษชื่อบัญชีว่า @ประพันธ์2523ครับท่านสะดวกช่องทางไหนก็สามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปได้สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อที่ 60 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ